ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ อ่า เป็น Need for Speed Underground สอง นะครับ แต่เลือกแบบที่มีโหมด GSM นะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับ ตัวโหมด GSM หรือโปรแกรม GSM เป็นโปรแกรมเพิ่มความคมชัดให้กับเกม Play ทู นะครับ แต่ไม่ได้ทำให้ Play ทู มีความคมชัดถึงระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ด้วยความละเอียดขนาดนั้นทำไม่ได้นะครับ เนื่องจาก Play ทู มีความละเอียดอยู่ที่ตัวเครื่องเขาแค่ สี่ร้อยแปดสิบ ส่วนโปรแกรม GSM ตัวเนี้ยแค่เพิ่มให้ช่วยชัดขึ้นมาอีกนิดเท่านั้นนะครับ เหมาะกับทีวีจอใหญ่ครับ จอเล็กแบบผมแบบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบเนี้ย จริงๆ เราเล่นเกม Play ทู ไม่ต้องผ่านโปรแกรมมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกจอ สามสิบ นิ้วขึ้นไป สี่สิบ นิ้วขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะเห็นความแตกขึ้นมา นั้นโปรแกรมตัวนี้มันจะช่วยให้ชัดขึ้นนะครับ แต่มีข้อเสียคือจะทำให้จอถูกบีบลงนะครับ จอด้านข้างตรงนี้จะมีขอบสีดำนะครับ ถ้าอยากให้เต็มจอต้องไปปรับที่ทีวีเท่านั้นนะครับ ปรับที่เครื่องหรือโปรแกรมไม่ได้นะครับ ดังนั้นมันเลยเหมาะกับพวกจอที่จะใหญ่จอใหญ่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อสายสัญญาณภาพที่จะใช้กับโปรแกรมตัวนี้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ พี เอช ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้นะครับ หรือสาย component แบบนี้ ห้า หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงครับ ส่วนสาย เอ วี เหลืองขาวแดงแบบเหลืองขาวแดงแบบนี้ไม่มีผลนะครับ เพราะว่าสายแบบเนี้ยมันส่งภาพแค่ สองร้อยสี่สิบ เอง โปรแกรมตัวนี้มาใช้ไม่ได้ครับ ดังนั้นต้องใช้กับสายสัญญาณต่อทีวีเป็น พี เอช ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ กับสาย component เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเกมจะใช้แบบไหนก็ได้ครับ ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว แต่หมายถึงถ้าเราจะใช้โปรแกรมตัวนี้ต้องใช้สายสัญญาณกับตัวแปลงตัวนี้เท่านั้นนะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการใช้งานและลงโปรแกรมนะครับ เข้าไปที่โปรแกรม GSM เลยครับ การจะใช้โปรแกรมโปรแกรม GSM ได้ต้องลงโปรแกรมใส่ MemSave Play ทู ก่อนนะครับ ผมเสียบอยู่นะ ผมใช้สีแดงจะได้เห็นได้ชัดนะครับ ขั้นตอนการลงจะอยู่ด้านหลังมี สอง หน้านะครับ เดี๋ยวผมสอนในคลิปนี้ให้นะครับ ลงครั้งเดียวครับ จนกว่าคุณจะลบมันทิ้งนั่นแหละครับ ถ้าคุณไม่ลบมันก็ไม่ต้องลงอีกนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลม เลื่อนสีแดงมาที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ แล้วกดวงกลม เลื่อนสีแดงมาที่ GSM หนึ่ง ครับ นี่นะครับ GSM หนึ่ง แล้วกดกากบาทนะครับ แล้วจะมีจุดขึ้นมาข้างหน้าครับ จุดขึ้นมาข้างหน้าแล้วสีแดงมันจะเลื่อนแถวต่อไปคือ GSM สอง ก็ให้กดปุ่มกากบาทครับ ตอนนี้เราจะมีจุด สอง จุดที่ GSM หนึ่ง กับ สอง แล้วนะครับ ให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ ลูกศรลูกศรชี้ที่ Copy ให้กดวงกลมแล้วจุดสีเขียวจะขึ้นนะครับ จุดสีเขียวขึ้นแล้วให้กดสามเหลี่ยมถอยหลังกลับครับ เลื่อนสีแดงมาที่แถวบนสุดเลยครับ เอ็ม ซี ศูนย์ นะครับ แล้วกดวงกลม อ่าให้ดูตรงนี้นะครับ พื้นที่ใน MemSave ตอนนี้ครับ หนึ่งพัน เค บี เท่ากับ หนึ่ง เอ็ม บี ผมมี ห้าจุดสอง เอ็ม บี เท่ากับผมมี ห้าพันสองร้อย เค บี พื้นที่ในการลงโปรแกรม GSM ใช้พื้นที่ สองร้อย เค บี แต่ผมมี ห้าพันสองร้อย เค บี ดังนั้นพื้นที่ผมพอนะครับ ถ้าพื้นที่คุณมีไม่ถึง สองพัน K อ่า ไม่ใช่ สองพัน พื้นที่ MemSave คุณมีตรงนี้ไม่ถึง สองร้อย เค บี ให้ไปลบเซฟเกมอื่นออกก่อนนะครับ ไม่งั้นจะลงโปรแกรมไม่ได้นะครับ เมื่อพื้นที่ตรงนี้เราพอจุดสีเขียวขึ้นแบบนี้ให้กด อาร์ หนึ่ง ครับ เลื่อนลูกศรมาแถวที่ ห้า ครับ พี ยู Paste นะครับ แล้วก็กดวงกลม จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาครับกำลังแตกแตกไฟล์โปรแกรมติดตั้งใส่ mem save ของเราแล้วจะได้มา สอง โฟลเดอร์นะครับ อันนี้คำเตือนนะครับ อย่าใช้ mem boot นะครับ อย่าเอา mem boot ที่คุณเล่นเกมผ่านแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์หน้าเครื่อง ยู เอส บี นะครับ หรือเล่นหลังเครื่องตัวหนาตัวใหญ่นั่นแหละครับ ห้ามเอา mem boot มาติดตั้งนะครับ เนื่องจากถ้าคุณเอา mem boot มาติดตั้งนะครับ ตัว mem boot คุณจะถูกทับโปรแกรมลงไป ดังนั้น mem boot คุณจะบูตไม่ได้นะครับ จะมีปัญหานะ ให้ใช้เซฟเปล่าๆ หรือเซฟที่มีไฟล์เซฟเลยก็ได้ที่ไม่ใช่ mem boot เอามาลงโปรแกรม GSM นะครับ เมื่อหน้าต่างเล็กๆหายไปแล้วเราจะได้มา สอง โฟลเดอร์ หนึ่ง BOOT Boot กับ สอง GSM CFG นะครับ สอง โฟลเดอร์นี้ที่เราต้องการ อ่ะ ขั้นตอนการลงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการใช้งาน การลงลงครั้งเดียวครับ นอกจากคุณไปลบเซฟ อ่า ไปลบโปรแกรมใน mem save คุณออก หรือคุณไปเสียบ mem save ตัวอื่นแทนนะครับ เพราะว่าการลงโปรแกรมไม่ได้ลงที่เครื่องนะครับ เราลงที่ mem save นะ ดังนั้นมันไม่ได้ฝังในเครื่องนะครับ มันทำไม่ได้นะ อ่าโอเค ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโปรแกรมนะครับ เมื่อกี้ผมสอนแค่ลงติดตั้งโปรแกรมเท่านั้นเองนะจำไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าคุณเข้าเล่นเกมตอนนี้ได้เลยครับ ปลดล็อกแก้เงินอะไรทุกอย่างได้เลย แต่มันไม่ได้ผ่านโปรแกรมตอนนี้ผมจะถ่ายผ่านอ่า ผมจะเล่นผ่านโปรแกรมนะ ให้เลื่อนมาทางขวาครับ GSM และกดกากบาทอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ครั้งนี้จะไม่เข้าหน้าแบบเมื่อกี้ให้เราลงโปรแกรมแล้ว แต่มันจะไปเข้าหน้าตั้งค่านะครับ ซึ่งไม่ต้องกดอะไรเลยปล่อยผ่านนะครับ แต่ถ้าอยากจะตั้งให้กดกากบาทครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ นี่คือหน้านี้นะครับ ปล่อยไปเลยครับ ไม่ต้องกดอะไรเลย มันจะเอาที่ผมตั้งค่าโหลดขึ้นมา แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะตั้งค่าหน้าเมื่อกี้ให้คุณกดปุ่มกากบาททันทีนะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้มันจะโหลดไฟล์ที่ผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วจะกลับมาหน้าเลือกเล่นเกมแบบนี้ สังเกตทุกอย่างมันจะบีบลง แต่ตัวหนังสือมันจะคมขึ้นนะครับ อ่ะ คราวนี้เราเข้าเกมได้เลยนะครับ แต่ถ้าปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วจะเข้าโปรแกรม GSM นะครับ ก็ต้องมาเข้าแบบนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ถาวรนะครับ มันไม่สามารถอยู่ถาวรได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันไม่ได้อยู่ในเครื่องนะ เมื่อเข้าเกมไปแล้วนะครับ ตัว mem save ที่เราลงโปรแกรม GSM ตรงเนี้ย เราสามารถดึงออกได้นะ ถ้าคุณอยากจะดึงออกเพื่อเสียบเมมตัวอื่นแทนทำได้นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรม GSM อ่ะ อ่ะผมดึงให้ดูครับ มันเช็คเซฟผมละเนี่ย อ่ะผมดึงให้ดูเลยครับ เพราะมันหมดหน้าที่ไปแล้วครับ มันหมดหน้าที่ของโปรแกรมไปแล้ว ตอนนี้เมื่อเข้าเกมมันจะกลายเป็น mem save ปกติทั่วไปให้คุณเซฟ ดังนั้นดึงออกได้นะครับ จะเปลี่ยน mem save ตัวอื่นไปเซฟแทนก็ได้นะครับ สังเกตไหมครับ จอมันขอบดำเห็นไหมมันขึ้นขอบดำอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือเหมาะกับจอใหญ่นะโอเค ผม test เข้าเกมนะครับ New save
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview. Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as S M S. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use. Read the instructions to find out how it works. Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it. This is the big city, you know. I need my ride back too, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
เงินยังไม่ เปลี่ยนนะครับยังเป็นศูนย์อยู่นะ ครับให้ชน อักษร I เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเงินถึงจะเปลี่ยนนะครับ
Yo, Rachel, heads up with some runs for you.
แผ่นไม่มีปัญหานะครับ เข้าโปรแกรมใช้งานเล่นได้นะครับ